น้องก็ตื่นเต้นน้องก็ตัวสั่นหมดแล้วน้องก็ตื่นเต้น
น้องมินเชิญเลยค่ะ
น้องก็ตื่นเต้นนางเอกใหม่
น้องมินเชิญเชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เข้มอยู่กลางเหรอ
ไม่อาอาอยู่กลาง
อ่าอยู่กลางก็ได้
อาอยู่กลาง
กลางก็ได้
เป็นที่รักกัน
นางเอกใหม่นางเอกใหม่นางเอกใหม่
นางเอกใหม่
ตื่นเต้นมากเลยนางเอกใหม่
น้องใหม่น้องใหม่
ตื่นเต้นจนเยี่ยวเล็ดเลย
เออมันมันมัน
เก่งในเปียก
ห้า สี่สามสองหนึ่ง
อาตุ๋ยค่ะเป็นพิธีกรทุกรอบทุกปีเลยรู้สึกไงบ้างคะงานนี้
คือแบบว่าเหมือนน้องมินก็มาทุกปีแต่ถ้าพี่เข้มก็แบบว่าสะดวกใจอยากจะมามากๆ คือที่เราต้องมากันทุกปีรวมถึงสื่อก็มากันทุกปีมากๆด้วยเพราะว่าเราเคยเป็นเด็กกันมาก่อนเนาะแล้วก็หลายๆ คนก็เป็นเหมือนอาที่แบบถ้าขาดโอกาสจากผู้ใหญ่เนี่ยเราไม่รู้ว่านาทีนี้เราจะไปอยู่ลำบากยังไงหรือว่าเรายังจะมีชีวิตอยู่หรือเปล่า Blue Carpet Show อ่ะมันเป็นโชว์ที่มอบความสุขให้กับทุกๆ คนแล้วก็ระดมกันมาบริจาคเพื่อที่จะทำให้ unicef ไปแทนเราไปช่วยดูแลเด็กๆอาก็รู้สึกว่าอาอยากจะมาทุกๆปีแล้วก็มาเจอกับบรรยากาศดีๆแบบนี้ทุกปีได้เจอน้องมินเจอเข้มอย่างเงี้ยแล้วก็ศิลปินมาเยอะมาก
น้องมินเป็น friend of unicef ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ่ายที่ลำพูนด้วยเป็นไงบ้างคะ
ค่ะปีนี้ก็เอ่ออย่างปีแรกเนี่ยจะได้ Blue Carpet ปีแรกมินไปเคนยาเนาะอย่างปีนี้มินก็เอ่ออยู่ใกล้ขึ้นอยู่ในประเทศใกล้ชิดกับเอ่อคนไทยมากขึ้นค่ะก็ได้ไปที่อำเภอลี้จังหวัดลำพูนค่ะก็ได้ไปเห็นความลำบากในช่วงโควิดที่เราทุกคนก็รู้ว่าผ่านกันมาด้วยความยากลำบากยังไงแต่ว่ามันยังมีกลุ่มคนที่เอ่อยากจนแล้วก็ไม่มีเอ่อกำลังในการช่วยเหลือตัวเองอะค่ะอย่างเช่นคนที่ป่วยอยู่แล้วไม่มีเงินในการออกไปหากำลังทรัพย์แล้วก็ยังขาดในเรื่องของออกซิเจนป่วยแล้วด้วยแล้วก็หายใจเองไม่ได้ด้วยก็เลยจะมีเรื่องของการบริจาคเครื่องเอ่อผลิตออกซิเจนขึ้นมาค่ะที่ทาง unicef บริจาคให้กับองค์กรต่างๆที่เป็นพันธมิตรของเรา
อาดีใจมากสำหรับหนังสั้นของน้องมินทุกคนต้องดูนะคะเพราะว่าบางทีอ่ะอาเคยสงสัยว่าเราอ่ะบริจาคให้ unicef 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 ไปให้เด็กทั่วโลกแล้วคนไทยล่ะ unicef ช่วยอะไรเราหรือเปล่าหนังของพี่มินเนี่ยจะทำให้เราเห็นว่าประเทศไทยของเราก็ได้รับความช่วยเหลือจาก unicef ด้วยแล้วไม่ใช่ช่วยแค่เด็กนะช่วยชีวิตคนป่วยที่เป็นผู้ใหญ่ขอบคุณที่แบบลำบากลำบนไปถ่ายมาให้
พวกเราลุยมาก
อ่ะของเข้มได้อีกหนึ่งเรื่อง
ของพี่เข้มก็อีกเรื่อง
ครับ เข้มก็จะเหมือนกับมาถ่ายทอดอีกมุมหนึ่งนะครับผมที่มาลาวีครับผมในในทวีปของแอฟริกานะครับผมให้ได้เห็นถึงมุมต่างๆที่เด็กๆเขาต้องการหรือว่าขาดแคลนในเรื่องของสารอาหารต่างๆครับ
พี่เข้มเห็นแบบวิดีโอใจสั่นเลยไหมเขาลำบากแค่ไหนพี่เข้มเล่าเลย
เห็นบ้างคือคือจริงๆอ่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเข้มก็มารับโทรศัพท์เราก็จะได้เห็นมุมต่างๆเกือบจะทั่วโลกนั่นแหละครับแล้วก็มาพอมาเห็นในเอ่อมาลาวีเราก็จะเห็นมุมที่เด็กเขาขาดสารอาหารบางบางบางคนเนี่ยก็ถึงขั้นเสียชีวิตเลย
เออ เสียชีวิตเพราะไม่มีอาหารจะกินน่ะพวกเราคงไม่รู้หรอกว่าเป็นยังไงแต่วิดีโอของพี่เข้มอาจจะทำให้เห็น
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผมก็เป็นอีกหนึ่งวิดีโอที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยได้ร่วมกันทำบุญแล้วก็มาร่วมกันบริจาคด้วยครับ
ค่ะทุกคนก็จะเป็นเทวดานางฟ้าที่อยู่จากที่แสนไกลอ่ะ
ครับ
คนที่เขาอยู่ไกลอีกมุมโลกนึงอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เขาได้รับความช่วยเหลือจากเราแล้วก็ผ่านโชว์ The Blue Carpet Show for unicef จากหนังสั้นของทั้งสองท่านนะคะ
ครับ
ค่ะ
อ่ะฝากเชิญชวนแล้วกันค่ะใครที่อยากอยากร่วมระดมทุนตรงนี้
ค่ะก็สำหรับมินก็ฝากเชิญชวนทุกคนนะคะมาร่วมเป็นผู้บริจาครายเดือนหรือบริจาคเท่าที่ท่านมีกำลังก็ได้ค่ะให้กับองค์กร unicef เพื่อสามารถส่งต่อความช่วยเหลือให้กับทุกๆคนในภาวะฉุกเฉินซึ่งก็อาจเกิดขึ้นได้ในทุกๆวินาทีนะคะหารออกมาก็แค่วันละตกวันละสิบเจ็ดบาทเท่านั้นนะคะซึ่งเงินอาจจะดูเป็นจำนวนที่เล็กน้อยแต่สามารถสร้างปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์ให้กับหลายชีวิตได้เลยนะคะ
ค่ะผู้บริจาครายเดือนมีข้อดีหลายอย่างเพื่อนอาเนี่ยต้องการจะลดความอ้วน
ครับ
แล้วก็คือลดการบริโภคอะไรที่แบบเป็นขนมจุ๊บจิ๊บอ่ะสิบเจ็ดบาทรายเดือนเดือนละห้าร้อยบาทตัวเองก็ได้หุ่นดีขึ้นนะแล้วก็ได้ช่วยเด็กๆอีกเยอะแบบรายเดือนนะเอาว่าดีนะค่ะ
ดีจัง อ๋อสุขภาพดีด้วยนะคะ
สุขภาพเราจะดีด้วย
<laughs>
ครับผมก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับผมทุกๆท่านเลยนะครับผมมาร่วมทำบุญกับ unicef นะครับผมยังมีอีกหลายประเทศเด็กๆอีกหลายประเทศทั่วโลกเลยนะครับผมที่กำลังรอคอยให้ทุกท่านมาช่วยเหลือครับ
สาธุนะคะสาธุนะคะ